เดินขึ้นมาบนหอระฆังแล้วนะ อุ้ย หนาว นี่ระฆัง นี่ เขาตั้งเวลาไว้ด้วย โอ้ นี่ robot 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 เป็นคน ติ๊งติ๊งติ๊ง ผมจะให้ดูวิวนะครับ สวยมากเลย น่าจะดีอยู่นู่นนะ นี่บน เหนือยอดอีก ยอดเสร็จแล้วต่อศาลาขึ้นมา สูง กว่าศาลาข้างล่างเห็นไหมครับ สวยเนาะ ลมเย็นดี เขาเรียกหอระฆัง หนาวโอ้ย นี่เมฆแล้วเนี่ย โอ้ยมีที่นั่งที่โตสวยมากเลยเนาะ สวยจริงๆบอกว่าสวยจริงๆนะ ขออนุญาตถ่าย